เดี๋ยวก็อาหารตามสั่งเราก็มี
โอ้โหให้เยอะมากเลยขายเอาฮาแน่เลยเนี่ยจะได้กำไรไหมเนี่ย
แล้วไอ้โกนี้นะพี่อยากกินมาตั้งนานเลยนะ
เหรอ
แล้ววันนั้นกลับเร็วมันไม่ใช่วันอาทิตย์เนี่ยเห็นมันเปิดพอดีก็เลยแวะเข้าไปโอ้โห
ครับ
แล้วนี่อีกที่หนึ่ง เข้าไปทาง
อ๋อวังปลาช่อนใช่ไหมไม่ใช่
ที่เราไป ไม่ใช่ที่เราไปทางหนองยาป้องอ่ะ
หนองยาป้อง
อ่าฮะ
น่ะทางไปหนองยาป้องใช่ไหม
ครับ
ร้านอาหาร
ไปอีกประมาณ3 กิโล ร้านอาหารอยู่ฝ่ามือถูกอันนั้นก็ถูก
อ๋อ
มีสารพัดเลย
อันนั้นแต่อันนั้นเป็นร้านอาหารเลยไง
สม
เป็นร้านอาหาร
อันนี้สมใจเขาละ
แล้วก็ถูกด้วยนะ
ไปกินเก้ง
วันนั้นเราไปกินอะไรมั้งนะ
ห้าอย่าง
ห้าอย่าง พัน จานใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอะ
อือหือ
ไม่ถึงพันด้วยใน900กว่า ที่สแกนนะ900
ในเนี้ยมันก็มีคนปลูกทุเรียนนะ
มีหมดผมว่ามีแทบทุกส่วนพี่คือ
มีหมดใช่
อืม
เขาก็ลองผิดลองถูกปลูกกันไปก่อนนะเนอะ
ใช่
แต่ว่าเขายังปลูกไม่เป็นกันเหมือนเรา
อ่า ใช่
ปลูก
โอ๊ย <laughs> ฉันกล้าพูด
<laughs>
อ้าว
มัน
เห็นป่ะเขาปลูกติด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 ไปเนาะ
นี่ที่คนจริงอ่ะใช่ไหม
อืม
อีก
อะไรตั้งใจแล้วมันไม่พลาดนะ
ส่วนเจ๊นะตอนแรกอ่ะเขาก็ปลูกติดเหมือนกันแหละทีนี้ว่าเหมือนเขามี เพื่อนเขาที่อยู่ตราดหรืออยู่อะไร
ที่ อยู่ตราด จังหวัดตราด เอ้ยจังหวัด
ตราดหรือจันทร์หรือระยองหรืออะไร
ตราด ตราดตราดตราด
ตลาดใช่ไหมตลาด
เขามีสวน
แล้ว เหมือนว่า80ต้นได้กี่ล้านไม่รู้ปีที่แล้วอ่ะ
เขามีแค่5 ไร่นะ
เออ
อืม
เฮียเขาก็เลยไปหาเพื่อน
แล้วก็เขาบอกไม่ต้องโอ้โหบำรุงอะไรเยอะแยะว่าอย่างเงี้ย
ตอนแรก
ถ้ามันโตมันถ้ามันได้ที่อ่ะมันก็ไม่ต้องมากมายนะ
ไม่ใช่เฮียแกใช้เอ็มวีแกใช้เอ็มวี
อ๋อ
เขาเป็นระดับที่ว่าเขามีเงินเดือนเขาบอกกัน
ใช้แต่ของแพง
เขามีเงินทุน
เขามีเงินเดือนอ่ะที่ได้จากเอ็มวีทุกเดือน ไอ้เฮียเขาก็เลยแบบเออก็บางทีเนี่ยแหละก็ถามเฮียเขานี่แหละตอนนั้นนี่เฮียเขาก็ ให้พี่ร้านคนที่รถดามอ่ะมาดูถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเขาดู ให้
อืม
อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเขาบำรุงไอ้